ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของพี่ K2 ทุกคนนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะว่าน้องๆ กดเข้ามาดูผิดช่องหรือเปล่านะคะ ไม่ผิดช่องแน่นอนค่ะ ก็วันนี้นะคะพี่ K2 เขาไม่อยู่ แล้วเขาก็ปล่อยให้พี่อยู่บ้านคนเดียวเหงาๆนะคะ พี่ก็เลยมาเปิดคอมพี่ K2 เล่นนะคะ แล้วพี่ก็เห็นพี่ K2 เขาลงคลิปแบบคลิปสุ่มอะไรอย่างเงี้ย แบบสุ่มเพจสุ่ม ID อย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็เลยนึกสนุกอยากเล่นบ้างนะคะ พี่ก็เลยจะมาลองสุ่มดูนะคะว่าจะได้แบบที่พี่ K2 เขาได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าพี่จะไม่ใช้ชื่อผู้ใช้ของพี่ K2 นะคะ พี่จะสมัครเป็นของพี่เองเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าพี่สุ่มได้เนี่ย พี่ก็จะแจกน้องๆไปเลย โดยขั้นตอนการสมัครนะคะ พี่ก็จะลิงก์เข้ากับ Facebook ของพี่เลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ พี่ก็ยังมี0 point อยู่เลยนะคะ โดยพี่ก็ไม่รู้ว่าวิธีการเติมเงินมันต้องเติมยังไงนะคะ เพราะว่าพี่ไม่เคยเล่นเว็บสุ่มแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ขอลองเข้าไปดูวิธีการเติมเงินก่อนนะคะ โอเค พี่ก็เข้ามาที่หน้าเติมเงินแล้วนะคะ เอ๊ะ แล้วทำไมมันถึงมีอันเดียวอะ่ะ มันต้องกดเข้าไปที่นี่เหรอ ลองดีกว่า อ๋อ นี่ไง อ๋อ เขามีวิธีขั้นตอนการเติมเงินบอกหมดเลยอะ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ไปเติมเงินก่อนดีกว่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวตัดไปที่ ตอนพี่เติมเงินเสร็จเลยดีกว่าเนาะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ ไปเลยเอาละค่ะน้องๆ พี่ก็ไปเติมเงินมาแล้วนะคะ 500นะคะ แต่ว่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปกติแล้วเนี่ยเขาเติมกันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพี่ก็เพิ่งเคยเล่นเนาะ แต่ว่าตอนที่พี่ K2 เขามาขอตังค์พี่ไปเติมเกมเขาก็ขอไปทีละประมาณเท่านี้แหละนะคะ ประมาณ500นี่แหละ วันนี้พี่ก็จะมาเล่นเกม สุ่มอะไรดีอะ อ้าวแล้วพี่ต้องกดเข้าไปตรงไหนอะมันเล่นยังไง อันนี้หรือเปล่า อันนี้หรือเปล่า เพราะว่าเหมือนพี่เคยดูคลิปพี่ K2 เขา กดเข้าไปตรงเนี้ย ลองดู นี่ไง สุ่ม point สุ่มเพชรไม่เกลือ สุ่ม ID 50% สุ่ม ID แล้วไม่เกลือ วันนี้พี่ก็จะมาสุ่มเพชรนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าพี่ได้เยอะเนี่ย พี่ก็แจกน้องๆไปเลยนะ โอเค พี่ก็จะมาสุ่มเพชรดีกว่าเนอะวันนี้ แล้วถ้าเกิดว่าพี่สุ่มได้เนี่ยนะคะ พี่ก็จะแจกน้องๆไปเลยนะคะ เพราะว่า พี่ไม่ได้เล่นเกมอยู่แล้วเนอะ พี่ก็ไม่รู้จะเอาเพชรไปทำอะไรนะคะ ไป อ๋อ หน้าเกมมันเป็นอย่างนี้เหรอ แล้วเขาหมุนครั้งละ 25 point อ๋อ ใช้ point ในการสุ่ม 25 point มันก็จะมี ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่มีเกลือด้วย อ่ะ มา สุ่มกันเลยดีกว่า เฮ้ย อ้า อันนี้9 point คืออะไรอะคะน้องๆ9 point คืออะไรต้องเอาไปทำอะไรอ๋อมันก็เพิ่มเหรอมันก็ ยังไงอะงง มาดูกันนะคะว่าจะได้ไหม เฮ้ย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  โอ้ย โห ได้ทั้ง 3,698 เพชร สุดยอดเลยน้องๆเราก็จะสุ่มไปเรื่อยๆนะคะ ได้เท่าไหร่พี่ก็จะให้คนดูหมดเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้อีกแล้วอ่ะโหสุดยอดเลย มันได้จริงๆใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ยแล้วถ้าเกิดว่าได้เพชรไปแล้วเนี่ยเขาจะเอาไปทำอะไรกันอะ มา เฮ้ยเฮ้ย ค่ะ
Oh no!
เริ่ม เอ้ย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 ไปอีกไปอีกไปอีกค่ะไปอีกค่ะนั่นแหละโอ้โหสุดยอดเลย โอ้ยตอนนี้ได้เยอะแล้วมั้งเนี่ย ขอดูหน่อยนะ โอ้โห แล้วถ้าสมมติว่าพี่เปิดมาอย่างนี้แล้วพี่จะแจกน้องๆยังไงคะน้องๆสามารถเอา ตัวเลขพวกนี้ไปใส่ได้เลยเหรอคะหรือว่ายังไง เนี่ยไอตัวเลขพวกเนี้ยเนี่ยที่มันเป็น เนี่ย สามารถเอาไปใส่ได้เลยใช่ไหมคะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ มาเม้นน้องๆคนไหนรู้นะคะเม้นบอกพี่หน่อยนะว่าแบบว่าเขาต้องทำยังไงนะคะ ไปสุ่มกันต่อดีกว่า มาเรามาสุ่มกันต่อดีกว่าค่ะน้องๆว่ามันจะออกดีแบบเมื่อกี้ไหมไปค่ะ ไปอีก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  เอ้ยหยุด โอ๊ย ทำไมไม่ได้แบบเมื่อกี้อ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ยังดีที่ได้นะคะมา ต่อ หยุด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 โอ้โหแรงไปอ่ะ
Oh no!
เริ่มไม่สนุกแล้ว มาขออีกตาหนึ่งพอแล้วไปค่ะ เอ้ยหยุดหยุดหยุด โอ้ย
Oh no!
หรือจะเอาอีกตาหนึ่งมาอีกตาหนึ่งดีกว่า เอ้ย หยุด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 อันนี้แหละ โอ๊ยทำไมไม่ได้แล้วอ่ะโอ้โห พอแล้วไม่เล่นแล้วดีกว่า เดี๋ยวไปดูซิว่าเราได้อะไรบ้าง โอ้ แล้ว เราต้องยังไงอะคะเราต้องเอา อันนี้คือคุณได้รับบัตรการีน่าแล้วเราต้องแจกยังไงอะคะแล้วพี่ต้องแจกน้องๆยังไงแล้วไอ้ตัวเลขพวกคันนี้มันคืออะไรอะคะมันคือเลขบัตรเหรอ แล้วไอ้20การีน่าเนี่ยมันเยอะหรือเปล่าคะน้องๆเพชรเนี่ยนี่20ใช่ไหมนี่20 20แล้วอันเนี้ย1,000อะมันเยอะไหมอะคะแล้วน้องๆจะพอไปเติมในเกมกันไหมอะ อันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยคือเลขที่จะเอาไปเติมใช่ไหมคะ ใช่ไหมถ้าเกิดใครรู้นะคะช่วยเม้นบอกพี่หน่อยเนาะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่านะคะน้องๆเพราะว่าพี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะเกี่ยวกับเว็บเติมของในเกมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่า point พี่เนี่ยมันยังเหลืออยู่อีก300 point นะคะถ้าเกิดว่าน้องๆชอบคลิปที่พี่ทำนะคะก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะพี่ขอสัก500ไลค์เนาะเพราะว่าพี่เติมไป500บาท แต่ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนนะคะสนใจที่แบบว่าอยากจะลองสุ่มนะเดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะเผื่อน้องๆแบบไม่ต้องรอพี่อะเนาะว่าแบบว่าพี่จะมาทำคลิปอีกตอนไหนอะค่ะ งั้นวันนี้พี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวพี่ K2 เขาจะกลับมาเดี๋ยวพี่จะโดนดุนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย